ยามใดจะสิเปิดประตูมันจากโมงจากงามแล้วนี่ ไอ้แม่ไปเปิดประตูแม่
นะโม ตัสสะ
เอาไว้ปิดไว้ฮอดมือแรงพุ่นละติ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสกา
สวัสดีครับผม เอฟ ซี นะครับให้สวนะครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้ตามเป้าหมายเลยเปิดประตู <laughs> เปิดประตูแม่
ตะกี้คอยว่าสิเปิดมากันค่ารถเจ้า
ไปเปิดเร็วๆค่ารถใส่ค่ารถใส่รถมันไปตั้งเจ็ดโมงพ้น เจ้าคือหดน้ำอยู่นี่อยู่ เราเป็นหยังเจ้าคือบ่เปิดเจ้าจะเถียงเจ้าบ่เปิดเจ้าผิด มันหน้าที่ผู้ใด กุญแจอยู่น้ำไผ
อย่าโซเล่กัน
<laughs> กุญแจอยู่น้ำไผกุญแจอยู่น้ำไผ เป็นหยังเฮ็ดงานบกพร่องต่อหน้าที่แท้ ฮะ เจ้าบกพร่องต่อหน้าที่ได้นี่ มานี่มานี่วิดเพื่อนวิดเพื่อนสามเทื่อ เจ้ามาวิดเพื่อนเดี๋ยวนี้เจ้าจะเถียง เจ้าจะเถียงวิดเพื่อนมาก่อนสามเทื่อ เจ้าบกพร่องต่อหน้าที่ต้องสั่งปรับ
เฮ็ดอะไรยืดพื้นความรู้จัก
เจ้าอย่ามาเลียมกับข่อยอย่ามาเลียมวิดเพื่อนเดี๋ยวนี้
บอกให้เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งแน่เป็นตัวอย่างก่อนสักหน่อยเพื่อแม่ทหาร
ว้ายข่อยขายเฮือนเจ้าเด้เจ้ายานะ บ่ได้มีหม่องอยู่ได้เจ้ากับหลานเจ้า อันนี้กะล่ำอีกแล้วแดดปานไหนกะล่ำมาย่ามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะนะแบบว่ามันแดดมันแดดเออเมืองเมืองไม่ใช่อันนี้เบิ่งล่ำอีกแล้ว เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งเด้อ
ขอให้มีงานลำเนาะย่าเนาะลำ
แดดปานไหนกะสู้ฝนตกปานไหนกะล่ำ เออ
ถูกต้อง
บัดยามเฮ็ดเวียกดิมันแดด
เด้
อุ้ย
ก็เฮ็ดอยู่เฮ้ยว่าบาปสว
เฮ็ดอยู่ไสเฮ็ดอยู่ไสตาเศร้ามานี่ก็ให้ได้เห็นเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่
ป้า
ข่อยมาตาเศร้าเจ้าถามป้าดาเบิ่ง
การหด
ป้าดาก็ถึกก็ให้ตาเศร้าแล้ว
การหด
หดใส เจ้าหดใสเจ้ามีคลิปเป็นหลักฐานบ่
นี่
บ่คลิปข่อยเนี่ย
การหดน้ำ
เจ้าต้องไปเฮ็ดก่อนเจ้าต้องไปเฮ็ดก่อนเจ้ายา
ว่ากันว่าแม่เฮ้ย
<laughs>
การหดน้ำข้างร้าน
โอ้แม่ลูกคู่นี่พากันล่ำอีกแล้ว
งานใด
เวียกงานการก่อสร้างนะล่ำล่ำล่ำ
ได้แต่การได้แต่ใส่เสียงให้กับสวได้นี่นะ
โอ้ยสาอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งล่ำเดือนหนึ่งคือบ่เอา อาทิตย์หนึ่งล่ำเดือนหนึ่งคือบ่ล่ำยังเหมือนแรงยังเหมือนเว้นล่ำเห็นหยังคือบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ใครเนี่ยแต่ละ
กวาดลานองค์ปัวแล้วบ่ไอ้ปัว นั่นเห็นบ่ เอฟ ซี
ใครเนี่ยแต่ละไปนอนเว้น
ลุงบ่อยู่เบิ่ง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 
คณะตื่นขึ้นละเสียงให้ให้สวตลอดเลยนี่
เนี่ย แล้วแต่ลมมันสิพัด มันสิมาให้บุญนำผ้าบ่ได้ได้ล่ะเอ้ย
บุญนำพาวาสนานำส่ง
โอ้
ว่าอะไรวะ
เมื่อเช้านี่ก็เจ้า รดน้ำต้นไม้กันเติมเติม เตือนก็สวย เป็นหยังคือบ่มาทำความสะอาด ฮะ
กับบุญนำพาวาสนานำส่ง
ย่าย่า คนเว่าน่ะตื่นมาแลนสามรอบแล้วก็ไปนอน
อืม
สามรอบสตี้บ่ได้แล่น
เป็นหยังบ่แลน เป็นหยังบ่แลน
บ่แล่นคือนี่แหล้ว
มามาจมให้ให้
มาเบิ่งมาบังประดามาจมประดา
ย่าแล้วก็มาจมให้สว
เราเห็นงาน ไปเปิดน้ำเดี๋ยวนี้เจ้าไปเปิดน้ำเดี๋ยวนี้เจ้าเห็นบ่จะให้หญ้าตายแม้แต่ต้นเดียว
เออมันเป็นไปไม่ได้
ไปดูแลไปดูแลอย่ามาเถียงก่อนอยู่นี่
ไม่ได้เพราะว่ามันอยากตายมันหมดอายุ
ไปดูแลเดี๋ยวนี้
ตายก็ย่าแล้วสวจะตาย
สวตายอย่าให้หญ้าตาย
ย่าตายเป็นเรื่องของย่า
เนาะเป็นเรื่องของย่า
สวน่ะตายได้แต่หญ้าห้ามตาย
ก็ได้สวก็ตายมันแดด
เข้าใจบ่ เออ
อืมอ่ะคนไหน
มันสิขายบ่ได้งานมันสิขายบ่ได้เงิน
แม่นว่ะ
เออ
เออ
อย่าให้หญ้าตายเด็ดขาด
เขาสิเอาอยู่บ่เขายกไปบ่แพ้เขายกไปบ่ไหว
ให้แบกเอาเพื่อให้สิซื้อ
แบกบ่ได้มันหนัก
ได้บ่ได้เด้
อ่าบ่ได้แล้วไปไปล่ำบัดนี้เฮา
อืม
โอ้ย
เปิดเอาเด้อเพลงเปิดบ่เป็นเด้ เอิ้งนะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งล่ำอีกแล้วสามคนอันแม่ลูกหลาน ซุ่มนี่ เออ เอาคือสิมีสี่ตำแหน่ง แม่ลูกยายหลานโอ้ยล้อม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  <laughs> โอ้ยปวดพ่อปัดกันเอารถเอิ้นหาเฮ็ดเวียกอะบ่เห็นเอิ้นหาล่ำนี่มาปั๊บมาปั๊บ อู้มันก็โพดโพดเด้ <laughs> สิไปใส่อีกล่ำนี่เด้ล่ะ แบ่งกันเด้อ แบ่งกันเด้อเงินค่าล่ำ แบ่งบ่ นะครับผมก็ บรรยากาศนะครับผมยังบ่เว้นโอ้เจ็บคอแล้วบัดนี้คอย เจ็บคอแล้วจ้าอาชิ เจ็บคอล่ะ <laughs> เปิดทีละข้างเปิดทีละข้าง ข้างละสามสิบนาที เปิดทีละข้างข้างละสามสิบนาที ฮะหนูจะลำมาเหรอ เปิดทีละข้างไหมป้าดาถ้าจะไปเปิดถ้าจะไปเปิดในสวนน่ะร้านของปูนบ่ติด เพราะว่ามันไอเดียวกัน มันน้ำถังเดียวกัน มันสิบ่ทัน เอาเปิดทีละข้างเฮ็ดทีละน้อยละเล็กละน้อย กำลังจมอยู่นี่กำลังจมอันอันแม่ลูกย่ายหลานอยู่นี่ เพิ่นเพิ่นเตรียมตัวสิล่ำแล้วนะครับ เพิ่นเตรียมตัวสิล่ำแล้วเพิ่นสิพากันล่ำแล้วพุ่นนะ แดดฮ้อนปานใดก็ล่ำนะฮะดังไง สู้ตายนะครับว่าขอให้มีงานล่ำนะครับผม นะครับก็นั่นแหละเป็นกำลังใจให้คนที่อยู่ตรงไร่ตรงนา นะครับมีรายได้เพิ่มนะ สิได้ดูแล อ่าดูแลองค์ปู่นะครับ ลานองค์ปู่ปาริจิตนะครับผมเนาะเดี๋ยวมีเงินใส่เงินใจ อ่าเวลาอยู่ลานองค์ปู่นะครับ ก็ตามกระเยิ่ม <laughs> ตาม อันนี้แหละตามอัตภาพนะครับผมเนาะมีงานล่ำกับล่ำนะครับผม ผู้ใดสิจ้างล่ำกับล่ำเด้อมาแรงเด้อ จ้างข่อยแล่นอ้อมองค์ปู่นะผู้ใดที่จ้างข่อยแล่นอ้อมองค์ปู่ รอบบนได้บนรอบล่างเลยโอ้รอบล่างนี่บ่ไหวเด้ เมื่อเช้านี้แล่นมากนะเมื่อยคักครับผม อ่า โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผมเว้าเล่นเว้าหยอก สวอยู่ตรงไฮตรงหน้านะครับเว้าหยอกกันนะครับผมก็ทุกวันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับนะ ทุกวันประดาแล้วกันเบิ้งน้ำเบิ้งอันนี้เปิดน้ำนะครับผมรดน้ำไปทีละจุดทีละจุดก็คือใช้เวลาแทบทั้งวันนั่นแหละรอบลานองค์ปู่นะครับเปิดน้ำทีละจุดจุดละครึ่งชั่วโมงสินะถ้าเราละรดน้ำตอนกลางวันอ่ะเราต้องรดให้ชุ่มนะครับรดให้ชุ่มเพราะว่าถ้าแบบเรารดไม่ชุ่มเนี่ยน้ำมันร้อนมันก็เหมือนกับเอาน้ำร้อนไปลวกต้นหญ้านะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้อง รดให้แบบ ให้ชุ่มให้มันชุ่มเย็นไปเลยนะครับผมโอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ตำนี้ละไปแล้ว
สัมมาสัมพุ